ครับสวัสดีครับก็พบกับโดรนเกษตรสามพี่น้องครับดูข้างหลังนี่ดูเสื้อนะครับเห็นไหมดูเสื้อไหมนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงครับก็ มา ฉีดยานะครับก็จะเป็นยาฮอร์โมนนะครับ ให้กับลูกค้านะครับแล้วแถวนี้เขาเรียกว่าบ้านเขกเนาะ โซนก่อนจะเข้า แยกไปทางดงบวงได้มาบ้านเขกได้เข้าไปโลกได้นะครับ ก็ไม่เยอะครับเราลูกค้ามีประมาณสักเก้าไร่นะครับเราจากบ้านเรามาก็ประมาณสัก สิบกับสิบโลเนาะนะครับเราก็มาให้ครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดประเด็นอะไรนะครับไม่ว่าจะไร่น้อยไร่มากเราก็มานะครับตอนนี้ก็เหลือคนขับคนเดียวแล้วนะครับเด็กๆที่เคยเห็นก็ตอนนี้ก็ไปโรงเรียนเนาะนะครับส่วนมากตอนนี้ก็ น้องก็จะมีน้องแหละตอนนี้ที่ขับทั้งยกทั้งผสมอะไรเองนะครับ ก็เป็นความสามารถพิเศษของเขานะครับ ก็ ในเรื่องของการขับก็ ก็ต้องฝึกฝนกันต่อไปนะครับในส่วนของ ตัวโดรนก็จะเป็น นะครับอย่างที่เรารู้ก็คือตัวนี้จะเป็นยี่สิบนะครับ ยี่สิบ พี นะครับหรือว่าก็เรียก ยี่สิบ Pro นะครับก็มีทั้งหมดสี่ใบพัดนะครับใบพัดก็จะยาวกว่าปกติหน่อยนะครับแต่ ข้อดีของการใบพัดยาวก็คือหนึ่งคือสามารถรับน้ำหนักการแบกได้เยอะขึ้นนะครับรอบ นะครับ กิโลเนี่ยครับก็ สี่สิบแปดกิโลวีก็จะต่ำกว่าโดรนปกตินะครับเนื่องจากจะเป็นการบินรอบช้าเลยต้องใช้ใบพัดที่ ความยาวเพิ่มมากขึ้นนะครับ กับระบบการควบคุมแบบสี่ใบพัดนะครับก็ อันนี้ก็ ทีมงานกำลังจะเบียดแบตเตอรี่นะครับเมื่อก่อนเคยมีลูกน้องครับแต่นี้ก็ไม่มีแล้ว ลูกน้องไปทำงานไอ้ลูกน้องไปเรียนกันหมด ทำคนเดียวครับตอนนี้ งานไม่ค่อยเยอะครับตอนนี้ก็เริ่มหมดหมดแล้วนะครับตั้งแต่สองเดือนชุกๆที่ผ่านมาเราก็ช่วงนี้ก็จะเป็น งานฉีดบ้างนะครับแล้วก็มีหว่านนะครับหว่านก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีไปหว่านประมาณสักสี่สิบไร่นะครับก็จะเป็นข้าวกอขอเบอร์ยี่สิบนะครับ ก็อยู่ที่บ้านใหม่นะครับ ตอนนี้น้องอทีมงานทำเครือกรอแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันนี้ก็เริ่มแช่ข้าวแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะหว่านได้ นะครับ กระแปงก็ อยู่ฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นนะครับที่จะ เราก็จะบินข้ามคลองกันไปเลยนะครับ มาดูฝีมือการบินของน้องว่าจะตกไหมถ้าตกก็ร่วงไปในคลองเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเราซ่อมได้นะครับ เราสามารถซ่อมได้อ่ะครับนะครับเดี๋ยวเราดู น้องมันบินข้ามคลองนะครับ ทางมีมันก็ไปได้นะแต่มันไม่ไปมันบอกว่ามันอยู่ทางนี้บินง่ายกว่า ไปแล้ว ออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยถอยถอยหน่อย ไปแล้วนะครับ ข้ามคลองไปแล้วครับ แต่จะไปเริ่มแปลงตรงฝั่งนู้นนะครับประมาณห้าไร่นะครับน้องตีแปลงไว้แล้วนะครับเคยมาบินมาฉีดแล้วนะครับที่นี่ นะครับ ก็มาเดี๋ยวมาดูละอองว่า T ยี่สิบ Pro มันทำละอองได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพการการฉีดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้จะปรับหัวให้ได้ห้าระดับนะครับมันมีทั้งหยาบนะครับหยาบมากหยาบละเอียดแล้วก็ละเอียด กลางละเอียดแล้วก็ละเอียดมากนะครับ ตัวนี้ก็ ก็นี้ก็จะเป็นหน้าจอของ ตัวรีโมท T ยี่สิบ Pro นะครับตอนนี้น้องกำลังทำการเก็บ เก็บแปลงนะครับ เพราะว่าเป็นแปลงเล็กนะครับก็เลยไม่ได้ตีเก็บเป็นนวดมือเอานะครับ นะครับตอนนี้น้ำออกไหลอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด ลิตรนะครับความ ความเร็วในการฉีดพ่นอยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรนะครับระดับความสูง สองจุดสี่ เมตรนะครับ ระยะการควบคุมการไกลตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับจากตัวโดรนไปหารีโมทนะครับอันนี้ก็เก็บปลายแปลงแล้วครับจะเข้ากอไผ่ไม่เข้าเดี๋ยวมันลุ้นนะ นะครับ เต็มที่ก็มันก็จะมีเสียงดังเปี้ยนิดนึงแล้วก็ ที่เหลือก็ ภาวนาว่ามัน มันจะเป็นยังไงนะครับ นะ ครับตอนนี้ก็ทำการเก็บขอบแปลงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดออโต้ทำการบิน ต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นละออง T ยี่สิบนะครับ T ยี่สิบนะก็นะครับ เราจะมีมาตรฐานการความความเร็วในการบินอยู่นะครับเนื่องจากละอองเนื่องจากลมใต้ลมใต้ใบพัดก็น้อยนะครับ แล้วก็ ละอองที่ออกมาเนี่ยก็คือมีแค่สองใบสองสองใบพัดนะครับ มันทำให้เวลาเราบินหรือว่า ด้วยความเร็วสูงๆหรือ ลมเยอะๆลมแรงๆนะครับ ก็โอกาสที่ละอองจะปลิวค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นก็ ในการขับขี่หรือว่าความเข้าใจของตัวผู้ขับเองนะครับก็ต้องวิเคราะห์นะครับแล้วก็ปรับสภาพตามหน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็น ถ้าลมแรง ความเร็วอาจจะไม่เกินสี่เมตรต่อวินาทีในการบินในโหมดออโต้นะครับหรือระดับความสูงไม่เกินสองเมตรนะครับ ถ้ากรณีลมไม่แรงนะครับมันก็ควรจะไปได้สี่เมตรถึงห้าเมตรต่อวินาทีหรือหกเมตรได้นะครับ แล้วก็ ปรับระยะห่างร่องนะครับระยะห่างร่องก็ตัวนี้จริงๆสเปคอยู่ที่ประมาณหกถึงเจ็ดเมตรนะครับด้วยความสูงสองเมตรห้าสิบขึ้นไปนะครับ ระยะห่างลายเขาจะได้ตั้งหกถึงเจ็ดเมตรเลยนะครับแต่เราฉีดตอนนี้เราก็ ด้วยด้วยหน้านี้เป็นหน้าหนาวนะครับด้วยลมด้วยนะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพของตัวโดรนด้วยนะครับเราก็ปรับให้เหลือแค่เต็มที่นะครับเราจะบินไม่เกิน สี่จุดห้า เมตรระยะห่างลายร่องเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็น ฉีด คุมหญ้าคุมเลนหรือฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเราก็อยู่ประมาณห้าเมตรนะครับแมลงนะครับ แล้วก็ระยะห่างลายห้าเมตรแล้วก็ ความสูงนะครับก็ปรับตามระดับความ ความต้องเอ่อหน้างานนะครับ ดูจากลมดูจาก สภาพอากาศเป็นหลักนะครับแล้วก็สภาพพื้นที่เป็นหลักนะครับ ก็ ในส่วนของความเข้าใจต่างๆนะครับก็ต้องฝึกฝนเอานะครับไม่มีใครเก่งนะครับโดรนเกษตรสามพี่น้องก็ไม่ได้เก่งนะครับในเรื่องในเรื่องการขับนะครับ เราก็ ถามว่าเรามีประสบการณ์ไหมเราก็มีประมาณ สามถึงห้า ปีแล้วนะครับในการในการใช้โดรนนะครับใช้ตั้งแต่ตัวสิบลิตรนะครับสิบลิตรเราก็ยังอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่ายี่สิบลิตรมาได้งานเร็วกว่าแล้วก็จบงานเร็วกว่าเราก็เลยเอาตัวนี้ออกมาใช้วันนี้นะครับก็จริงๆประสิทธิภาพตัวโดรนมันอยู่ที่ความเข้าใจครับมันใช้ได้ทุกลำนะครับ ประสิทธิภาพของตัวโดรนทุกลำมีมีประสิทธิภาพเท่ากันหมดนะครับหนึ่งอยู่ที่ยาสองอยู่ที่คนฉีดความเข้าใจนะครับในการทำนะครับ ดังนั้น เราโดรนเกษตรสามพี่น้องก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งกว่าใครนะครับเราก็ยัง ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการหว่าน ข้าวหว่านปุ๋ยหรือฉีดก็ตามนะครับเราก็ยังยัง ยังคงที่จะต้องศึกษาหาความรู้กันต่อไปนะครับโดย ยิ่งเรามีความรู้มีการศึกษามากเท่าไหร่นะครับเราก็อธิบายลูกค้าฟังได้ครับหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่ไปร่วมงานไปฉีดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโดรนที่มาเข้ามาร่วมหรือว่าเราเข้าไปร่วมกับเขานะครับเราก็จะไปขอความรู้เขาหรือว่าบางอย่างเราอาจจะให้ความรู้เขาได้มองว่าเฮ้ยทุกคนก็คือทำงานเหมือนกันหารายได้เหมือนกันนะครับอะไรที่ เราทำ ด้วยกันได้นะครับแล้วไปด้วยกันได้เราควรที่เข้ามา มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันดีกว่านะครับเพื่อปรึกษาโดนมีปัญหาโน่นนี่นั่นอีกหลายอย่างนะครับซึ่งมันก็จะช่วยหาทางออกแล้วก็ ทำให้ตัว ตัวโดรนเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มีลูกค้าที่ขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับ